ห้า ผลไม้ลดหน้าแก่ แถมลดน้ำหนักอีก ผลไม้ส่วนใหญ่ถ้าเป็นผลไม้สดนะ องค์ประกอบมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเขาเนี่ยเป็นน้ำ และที่สำคัญมีแคลอรี่ต่ำมากๆ สิ่งสำคัญที่ผลไม้ ห้า ตัวนี้จะต้องมีก็คือวิตามิน โดยเฉพาะวิตามินซี สิ่งที่สองก็คือสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ตัวแรกแอปเปิลมีวิตามินซีสูงมากๆ ที่สำคัญในแอปเปิลหนึ่งร้อย กรัม จะให้พลังงานเพียง ห้าสิบ แคลเท่านั้น คุณจะอ้วนยากมากๆ แล้วก็ลดหน้าแก่ และสารที่มักพบเลย แคทเทซิน คลอโรเจนิก แอซิด ตัวต่อไปก็คือส้มนั่นเอง ส้ม หนึ่งร้อย กรัม จะให้พลังงานคุณเพียง ห้าสิบ แคล ได้ทั้งวิตามินซีไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน และแถมยังแคลน้อยมากๆ ตัวต่อไปฝรั่งน้ำตาลน้อยกว่าส้ม วิตามินซีสูงกว่าส้ม ที่สำคัญในฝรั่งยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระหลายตัว ก็จะเป็น choice ที่ดีสำหรับคนที่กลัวเป็นโรคเบาหวานหรือเป็นเบาหวานอยู่เนาะ ตัวต่อไปน้ำตาลต่ำอีกแล้ว ก็คือผลไม้ในกลุ่มเบอร์รี่เนาะ ทานได้หมดเลย แบล็คเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ บลูเบอร์รี่ ตระกูลเบอร์รี่เนี่ยพลังงานต่ำมากๆ สตรอเบอรี่ หนึ่งร้อย กรัม ให้พลังงานแค่ สามสิบ แคลเท่านั้น และมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่แตกต่างกับตัวอื่นๆหน่อย ชื่อว่าแอนโทไซยานิน ตัวถัดไปลูกหม่อนหรือที่เรียกว่ามัลเบอร์รี่ ตัวนี้แคลต่ำมาก แล้วก็สารต่อต้านอนุมูลอิสระเจอคล้ายๆกับสตรอเบอรี่เลยก็คือแอนโทไซยานิน เวลาที่คุณเพิ่งเด็ดมาเนี่ยบอกเลยว่าทั้งอร่อยไม่พอวิตามินสูงมากๆ ถ้าเราไม่ทานยิ่งปล่อยไว้นาน วิตามินซีก็ยิ่งจะลดลดลดลงมานี่บอกเป็น trick เนาะยิ่งทานเร็วก็จะยิ่งได้ประโยชน์ ห้า กลุ่มเนี้ยเป็นผลไม้ที่ช่วยคุณควบคุมน้ำหนักโดยตรงเพราะแคลน้อย และช่วยทำให้คุณผิวสวย เวลาที่เราทานผลไม้มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระเยอะช่วยลดการอักเสบของเซลล์ แน่นอนคุณจะหน้าเด็กขึ้น และยังไปช่วยต่อต้านโรคร้ายต่างๆ เช่นพวกมะเร็ง โรคเรื้อรังเบาหวานความดันไขมัน